ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พอดีผมกำลังจะอัพมอนทอง นะครับผมให้เป็น 3 ดาวม่วง ครับ ตอนนี้ผมอัพในส่วนของช่องดาวที่3นะของดาวม่วงนะครับ ก็จะอยู่ที่แต่ละช่องนะจะเป็นสีทองหมดแล้วนะครับ ครับไม่ว่าจะเป็นค่าโจมตีทั้ง 3 ช่องนะครับ แล้วก็ ค่า HP แล้วก็ป้องกันนะครับผม ตอนนี้ก็ มาถึง สีทองหมดแล้ว ก็ต่อไปก็จะเป็นการอัพดาวให้เป็น 3 ดาวม่วงนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแบบสั้นๆนะครับแบบหนึ่ง ว่าอัพดับ 3 ดาวแล้วบอลทองน่าจะโจมตีเป็นยังไงบ้างครับ มาดูกันครับผม ตอนนี้อุปกรณ์ ที่ผมหามานะครับ ก็ครบแล้วนะครับ มันต้องใช้ 100 เศษ ถือว่าค่อนข้างมากเลยนะครับผม หายากแล้วก็ใช้เวลานานนะครับกว่าจะได้ 100 ครับจำนวนตัวของเจ้าบอลทอง ที่เป็นเศษสีม่วงนะครับ ก็ครบแล้วนะครับผม ก็ กระตุ้นให้เป็น 3 ดาวเลยนะครับ ลุยเลยครับ โอ้โห เมื่อกี้ค่าพลังขึ้นมาประมาณ 15,000 นะครับผม แล้วก็ได้ในส่วนของกระตุ้นปลุกตื่นนะครับ ระดับคริติคอล เพิ่มอีก 10% นะครับผม ค่าพลังผมขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ
先手必勝よ。
แต่ถ้าจะเปิดในส่วนของดาวม่วงดาวที่ 4 รู้สึกจะต้องมีเงื่อนไข เพิ่มเข้าใหม่นะครับผม อ๋อครับผมก็ต้องทำให้ เงื่อนไขตรงนี้ให้ครบนะครับ เราสามารถเปิด เพื่อจะเข้าไปทำในส่วนของดาวที่ 4 นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันนะครับว่าเมื่อกี้ผมอัพ เป็น 3 ดาวแล้วจะโจมตีเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นมาดู status คุณสมบัติแป๊บหนึ่ง คุณสมบัติก็ คล้ายๆเดิมนะครับผม แต่ critical แรงขึ้น 10% นะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองกับ ในส่วนของสำรวจนะ จะไปลองดูในส่วนของ ต่อสู้ตามเนื้อเรื่องนะครับ เอาเป็นแบบ บทนักกล้านะครับ จะค่อนข้างยากนิดหนึ่ง ครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ ครับตัวนี้ผมขอลุยตัวสุดท้ายเลยนะฮะ ก็จะเป็น โกลิบาส ผมก็ลุยโกลิบาสเลยครับ ขอเปลี่ยนนะครับเป็น เมลสกาด จะได้ไม่ต้องเสียเพชรนะครับผม ดูครับ แต่ก็เปิดไปนะครับผม บอลทองโจมตี 900,000 กว่านะครับ ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าเราเข้ามาสนามดันที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าดับป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนั้นค่อนข้างเยอะนะครับโจมตี 900,000 กว่าถือว่าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบนะครับ รอบต่อไปบอลทอง 800,000 กว่านะครับชนะเลยครับผม ก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับคริติคอลเพิ่ม 10% ก็ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ